พิเศษสำหรับแฟนๆช่องถามอีก เปิดบัญชีกับฝ่ายค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์พายทีม A8/1 รับทันทีหนังสือพร้อมลายเซ็นคุณกวีชูกิจเกษมโทร 02-205-7250
ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลง นะครับอันนี้จะอธิบายได้เลยว่าคนที่ขึ้นมาใหม่นะชื่อนายคาเวียนะคาเบียนะต้องภาษาสเปนตัว V อันเป็น Javier Milei นะครับเป็นอะไรครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็เขาขึ้นมาโดยพรรคของเขาชื่อว่า Libertad Avanza ถ้าภาษาอังกฤษก็ Liberty Advance แปลเป็นไทย อะไรครับเสรีภาพเดินหน้า ปรากฏว่าที่เขาเสนอไอเดียยังไงครับบรรพตลองดูนะฮะข้อแรกเลย จะยุบธนาคารชาติครับ นะครับ
อืม
เพราะเขาถือว่าธนาคารชาติเป็น
แบงก์ชาติ อืม
ธนาคารชาติเป็นสาเหตุของความเลวร้ายทางเศรษฐกิจนะครับมองเรื่องใครนะครับสองจะใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลของชาติ นะครับแปลกไหมใช้เงินดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เงินสกุลของชาติสามนะครับก็จะลดขนาดของอะไรครับของรัฐบาลลงเพราะเขามองว่าไอ้ที่ทำอยู่โดยพวกอะไร populism เนี่ยมันไปสร้างภาระนะครับไปช่วยเหลือต่างๆประเทศมันฉิบหายหมดเลยหนี้สาธารณะเอ่ยเรื่องของอะไรต่างๆเราเยอะแยะเพราะฉะนั้นประชาชนแย่หมดเลยนะครับเศรษฐกิจย่ำแย่เพราะฉะนั้นจะอะไรครับลดขนาดของรัฐบาลลงจะลดยังไงครับยกตัวอย่างลดกระทรวงจาก16กระทรวงเหลือ8กระทรวงแล้วก็เอายกตัวอย่างหนึ่งในนั้นน่าตลกครับจะยุบอะไรครับกระทรวงศึกษา กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงนะฮะ กระทรวงพัฒนาชุมชนรวมกันเป็นกระทรวงชื่อว่า Human Capital จะเป็นกระทรวง Human Capital คืออะไรครับหมายถึงเป็นHuman ก็คือคน Capital คือเงินทุนหมายถึงว่าทุนมนุษย์3กระทรวงลดเหลือตรงนี้2ในด้านการศึกษานะเขาบอกว่ากระทรวงศึกษาอย่าไปยุ่ง จะให้เงินไม่ใช่ให้เงินกับกระทรวงศึกษาไปให้เขาเรียกว่าช่วยเหลือโรงเรียนให้เงินกับพ่อแม่เลยอ่ะ ให้พ่อแม่นะครับแทนที่จะเป็นอยู่ในงบประมาณให้พ่อแม่เนี่ยเป็นคนส่งพูดง่ายเขาเชื่อในเรื่องของเอกชนพยายามจะลดบทบาทก็ว่าที่ อาร์เจนตินามีปัญหาเพราะ รัฐบาลน่ะบทบาทมันมากไปเพราะฉะนั้นจะต้องทุกอย่างพูดง่าย privatization แปลงอะไรครับแปลง ให้เป็นของเอกชนและไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการทำข้อตกลงเพราะฉะนั้นเขาบอกเลยจะอะไรครับจะไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงเมโกซู ซึ่งมีการทำขึ้นเป็นเขตการค้าเสรีตลาดร่วมระหว่างอาร์เจนตินาบราซิลอุรุกวัยปารากวัยนะครับแล้วก็ข้อตกอะไรเมโกซูเนี่ยกำลังมีข้อตกลงเขตการค้าเสรีสหภาพยุโรปเขาไม่เห็นด้วยและเขาไม่อยากเขาจะถอนออกมาจากอะไรครับบริกที่จำได้ไหมที่มีการประชุมแล้วอาร์เจนตินาก็จะเข้าเป็นสมาชิกเขาก็ไม่เห็นด้วยจะถอนเพราะเขามองว่าเรื่องการค้านั้นเป็นเรื่องของเอกชนรัฐไม่ควรจะไปยุ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง คนมีความแปลกใจเสนอนี่แปลกมากเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรากรณีนี้หลายคนก็ตกใจนะตอนแรกเนี่ยคนก็คิดว่าไม่กล้าเลือกเขาจะเห็นได้ชัดนะว่าตอนที่มีการเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยแต่อาร์เจนตินาระบบการเลือกตั้งจะมีลักษณะแปลก คนที่จะเข้าไปสู่การเลือกตั้งครั้งแรกนั้น จะต้องผ่าน primary ทุกพรรคเลย primary ต้องมีคะแนนเพียงพอ พอเพียงพอปั๊บถึงจะมีสิทธิ์ไปลง primary primary ก็เลือกตั้งใน primary นั้นถ้าคนไหนครับได้คะแนนนะครับ เกินเท่ากับ 45% โอเคจะได้เป็นประธานาธิบดีได้เลยไม่ต้องมีวาระที่ไม่มีการเลือกตั้งครั้งที่สองหรือได้ 40% แต่ว่าทิ้งเบอร์2เกิน10 2กรณีจะได้เป็นประธานาธิบดีเลยไม่ต้องแต่ว่าอันนี้ไม่มีใครทำได้เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งแรกปรากฏว่า ไม่มีใครได้ใน ประธานาธิบดีคนใหม่ชื่อนาย มิเล ฆาบิเอร์ มิเลนะครับได้30ในมัสซา แซคิโอมัสซาซึ่งอยู่ในบริเวณได้36ซึ่งเป็นรัฐมนตรี ทางด้านของอะไรครับเศรษฐกิจแต่เอาเข้าจริงๆพอรอบ2แพ้เพราะว่าพรรคที่อันดับ2ไปสนับสนุนของมิเลเพราะฉะนั้นชนะด้วยคะแนนถ้าจำไม่ผิดประมาณ55-56นะครับทิ้งทางด้านนี้เลยเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมคนเลือกเขาเหตุผลข้อแรกเลยคนจำนวนเยอะเขาบอกว่าเคยอยู่กับเปรองนับเป็นร้อยปีเขาว่าเป็นสมัยที่3เขาบอกสมัยนี้เลิกเลยเพราะ มาเลือกตลอด ประเทศไม่ได้ดีขึ้นเลยแย่ลงเพราะฉะนั้นพวกที่เคยฝักใฝ่เปรองเริ่มไม่เอาแล้วอันที่สองพอไม่เอาแล้วปั๊บเนี่ยครับตัวเขาเองก็เจอปัญหาอะไรครับเงินเฟ้อมหาศาลประเทศอยู่ในลักษณะอย่างนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีต้อง สิ่งที่เขาตอนแรกกลัวไปเจอสิ่งใหม่ไม่แปลกๆยุบแบงก์ชาติ ใช้ดอลลาร์ เฮ้ยแล้วอะไรครับเรื่องของรัฐบาลให้มันลดขนาดลงทำอะไรต่างมันแปลกมากเลยเพราะฉะนั้นหลายฝ่ายนะครับก็มีความรู้สึก เฮ้ยไม่เอาแต่คำถามต่อไม่เอาแล้วเอาใครอ่ะ เพราะในที่สุดคนจำนวนหนึ่งก็คิดในใจไหนๆนะครับเราก็เจอพวกเลวทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็เกิดตัดสินใจเลือกสิ่งที่คิดว่าเลวแต่เลวน้อยกว่านะครับภาษาอังกฤษก็ว่าเลือกอะไรครับ the less evil นะครับคนที่คิดว่าเลวน้อยกว่าไม่ใช่เลือกเพราะชอบมากกว่านะแต่คิดว่าเลวน้อยกว่าอันนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้แนวคิดแปลกๆนะครับในมิเลเนี่ย จบทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็แต่คุณอย่าแปลกใจเลยบรรพตระบบนโยบายทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มันก็มีบางทฤษฎีไม่ทราบว่าพวกเราเคยได้ยินไหมซึ่งเป็นทฤษฎีที่ชื่อว่า Modern นะ Economic Theory ทฤษฎีนี้เชื่อว่าการสร้างหนี้สาธารณะเนี่ยดี เขาอธิบายอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับการสร้างหนี้สาธารณะเขาบอกว่ามันจะไม่เกิดมาพอถึงเกิดหนึ่งมันเงินเฟ้อเหลือจริงพอเกิดเงินเฟ้อปั๊บมันจะเป็นตัวเบรกไม่ให้มันเกิดเลวร้ายจนเกินไปและพวกนี้จะไม่เชื่อว่าหนี้สาธารณะจะทำให้เกิดดอกเบี้ยสูงขึ้นเขาจะเชื่อแบบนี้เพราะฉะนั้นก็มีนักทฤษฎีประเภทอย่างนี้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าแปลกใจก็มีหลายๆทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในกรณีในมิเลเนี่ยก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับแต่เขาก็มองในลักษณะที่ไม่เหมือนกับเขาเรียกว่ากลุ่ม mainstream ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่คนกำลังตั้งตาอยู่ว่าแล้วอาร์เจนตินาซึ่งขณะนี้เงินเฟ้อ140 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเป็นอะไรครับเงินสำรองเกือบจะเกลี้ยงหมดแล้วก็อะไรครับ ต้องอะไรครับจะทำตามที่ IMF กำหนดไว้ได้ขนาดไหนเพราะว่ากำลังขอความช่วยเหลือซึ่งได้รับความช่วยเหลือแล้วแต่ต้องทำตามกฎเกณฑ์ทั้งอะไรจะทำได้ขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีคงต้องมาดูต่อไปนะครับว่าเขาจะบริหารประเทศได้ยังไงแต่สิ่งที่แปลกก็คือเป็นประธานาธิบดีที่มีลักษณะที่เป็นที่โจทย์กันมากเลยเพราะมีลักษณะการคิดที่ยังไม่เคยได้เจอมาก่อนนะครับ ในการบริหารจัดการนะครับในโลกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่จะต้องมาดูว่าเฮ้ยในที่สุดอาร์เจนตินาจะเป็นยังไงครับ
อืมอืมครับนะครับเดี๋ยวขอดูสักหนึ่งคำถามนะครับอาจารย์นะครับท่านนี้นะครับบอกว่าทางฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยน่าจะถือว่าเจอวิกฤตนะครับซ้อนวิกฤตแล้วหรือยังวิกฤตเศรษฐกิจยังไม่จบเลยนะครับยังไม่จบเลยก็ดันมาเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเชิงของโครงสร้างการบริหารจัดการอีกนะครับ
ครับจริงๆแล้วนะครับ เรายังไม่รู้ว่าคือเพียงแต่แปลกๆนะครับอาจารย์ก็ไม่กล้าไปตีความว่าแปลกๆแล้วมันจะเกิดวิกฤตนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะเราก็บอกว่าเขาเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจจริง นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า ในแง่ทางการเมืองก็ต้องยอมรับว่ามีวิกฤตในด้านนี้แต่ไม่ใช่นั่นด้านแปลกๆเพราะเรายังต้องเปิดโอกาสให้เขามีวิกฤตทางเศรษฐกิจคือทางด้านการเมืองคืออะไรมันหาตัวเลือกไม่ได้ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีมันเป็นตัวเลือกมันถึงต้องเลือกระหว่างสิ่งที่เลวน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจทางด้านการเมืองก็ใช่เหมือนในอเมริกาก็เหมือนกันนะตอนนี้กำลังเกิดวิกฤตทางด้านนะการเมือง
อืม ครับ
การแตกขั้วโอ้โหแตกขั้วอย่างใช้ความรุนแรงนะครับในการปีหน้าเนี่ยมันจะการแตกขั้วอาการแยกขั้วเนี่ยรุนแรงมากเลยเพราะอเมริกากำลังอยู่ในช่วงบอกได้เลยวิกฤตจริงๆนะครับยังไม่เห็นการแยกขั้วได้มากมายถึงขนาดนี้เลยครับ
อืมอืมครับท่านนี้นะครับถามอาจจะสั้นๆนะครับอาจารย์บอกว่า เงินเฟ้อในอาร์เจนตินาเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วก็ในมุมของค่าเงินเนี่ยอ่อนแบบปวกเปียกแบบสุดๆเลยนะครับอาจารย์มองอย่างไรนะครับ
อันนี้เป็นสำคัญว่าเขาจะแก้ยังไง
คุณเค
นะครับแก้ยังไงเพราะตามหลักแล้วถ้าจะแก้เงินเฟ้อต้องอะไรครับโอ้โห
อืม
อะไรครับ IMF ก็บังคับดอกเบี้ยต้องสูง แล้วก็อะไรงบประมาณจะต้องจำกัดซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางด้านเยอรมันบีบอะไรครับกรีกไงตอนที่เกิดวิกฤตเงินสกุลเนี่ยและหลายคนก็บอกเฮ้ยอีกหน่อยนะเงินสกุลยูโรพังแน่นอนผมก็เคยบอกว่าไม่พังเพราะเวลามีอะไรคนจะมองในทางเลวร้ายก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายูโรนะฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของไม่ใช่แค่เศรษฐกิจเป็นเรื่องของการเมืองนะครับการรวมตัวทางการเมืองระหว่างเยอรมันตะวันตกกับตะวันออกนะครับรวมกันปั๊บเนี่ยนะต้องการบอกกับฝรั่งเศสว่าคุณไม่ต้องกลัวผมรวม ผมจะไม่เป็นภัยคุกคามผมจะแต่งงานกับคุณนั่นก็คือยอมเสียสละดอยช์มาร์กมาเป็นเงินยูโรเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับถ้าหากที่ตรงนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนในตุรกีปรากฏว่าเงินเฟ้อเยอะ ปรากฏว่าทางด้านของธนาคารชาติต้องการลดดอกเบี้ยปรากฏว่าประธานาธิบดีตุรกีไล่นะครับผู้ว่าธนาคาร2ครั้งครับเพราะว่าใช้ขึ้นมาและตัวเองนะครับบอกเลยดอกเบี้ยต้องต่ำ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการเมืองกันตรงนี้เพราะฉะนั้นผมตอบไม่ได้ว่านายกประธานวิคนใหม่จะทำยังไงตรงนี้แต่ไม่ต้องกลัวฮะเงินเฟ้อ140ยังต่ำนะฮะทราบไหมครับในเวเนซุเอลาเงินเฟ้อมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นล้านครับ นะครับเพราะฉะนั้นใน อาร์เจนตินาในอาทิตย์หน้าที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์จะเป็นเรื่องของเวเนซุเอลาไอ้โทษจับใช่เป็นเวเนซุเอลานะครับเรียกว่าคนนะฮะจากประเทศที่รวยมากๆเลยนะครับในที่สุดต้องกินของในขยะนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันมันสูงขึ้นแต่อาร์เจนตินามีปัญหาจริงแต่ว่าไม่รุนแรงถึงขนาดของเวเนซุเอลาเวเนซุเอลาคนต้องหนีจากประเทศมา4-5 ล้านคนครับไปแถวโคลัมเบียเปรูสร้างปัญหาต่างๆเยอะแยะนะครับอันนั้นนะครับแต่ของอาร์เจนตินาก็ต้องยอมรับว่าเงินเฟ้อ140กว่าเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับแต่ถ้าอยากจะดูตัวอย่างใน อะไรครับใน ลาตินอเมริกามันมีตัวอย่างที่เลวร้ายกว่านี้มากพอสมควรนะครับ